พี่ อยู่ในที่กำบัง นี่ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ เช้านี้อากาศเย็นครับผม ทางใดอากาศเย็นแน่นอ ทางนี้ครับ จังหวัดสุรินทร์ครับ อากาศเริ่มเย็นแล้วครับ แต่ก็เย็นบ่ถึงกับได้ใส่เสื้อกันหนาวดอกครับ พอได้ห่มผ้ายามมื้อคืนนี่แหละครับ ครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาให้อาหารกบครับ ยามเช้า สิมาเปลี่ยนน้ำแล้วให้อาหารกบ เลี้ยงกบไว้อยู่ ตอนนี้เหลือบ่ถึง 100 แล้ว มันเริ่มตายแน่ นี่ครับพี่น้อง บ่อกบของเฮา จะเป็นบ่อท่อนะครับผม ท่อปูน ท่อซีเมนต์ เป็นบ่อท่อซีเมนต์ ท่อซีเมนต์เก่า เห็นมันว่างอยู่ก็เลย มันว่างอยู่ก็เลยว่าสิ แต่ว่าสิเอาปลามาเลี้ยง แม่ลาวว่ามันรั่ว เพิ่นว่า มันรั่ว ก็เลย มันรั่วก็เอากบมาเลี้ยงก็ได้ มันบ่ได้ใช้น้ำหลาย เอากบมาเลี้ยง 100 ตัว ตอนนี้เหลือบ่ถึง 100 แล้ว เหลือน้อยแล้ว มันตายแน่ กัดกันแน่ก็มีนะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม ปิดไว้ดีจักหน่อยครับ เพราะว่าแมวหลายครับ <laughs> ไปใส่เบิดละกบบัดนี้ <laughs> อากาศหนาวเพิ่นสิบ่อยู่ในน้ำครับ อยู่ในน้ำบ่จักกี่โต 10 กว่าโต อยู่พี้ครับ พี่ อยู่ในที่กำบัง นี่ครับ <laughs> ตัวนี้คือลอยองลงนี่ นี่ครับ ตายแล้วตัวหนึ่ง มันตัวน้อยนะครับ มันตัวน้อย ตัวนี้มันถืกเขากัด บ่ค่อยแข็งแรง ตอนแรกผมแยกตัวน้อยแล้วล่ะ แต่ว่ามันตัวน้อยมันสี่ห้าตัวหนึ่ง บ่แยกดอก ปล่อยมันรวมกันคือเก่า รอดก็รอด บ่รอดก็แล้วแต่เพิ่นนะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวก็จะปล่อยน้ำออกนะครับเนาะ ล้างบ่อ ผมล้างสองรอบนะครับ เช้าแลงนะครับ ครับ ล้างดีแล้วก็จะเติมน้ำครับผม เติมน้ำน้อยนึง แค่นี้ก็พอครับ มารอกินอาหารได้นี่ มันอยู่ในน้ำนี่ เข้าแถวรอกินอาหารนี่ มาเบิ่งครับ ให้อาหารเพิ่นสิ ตัวนั้นนะ เบิ่งกัดกันเบิ่ง โอ้ย ชอบกัดกันขนาดครับ เพิ่นว่ามันนั่น ตัวใหญ่กว่านี้จักหน่อยจั่งสิบ่กัดกันเพิ่นว่า อาหารยังเป็นอาหารกบกลางอยู่ครับ เดี๋ยวให้ ผมว่าก็เริ่มตัวใหญ่แล้ว เดี๋ยวเบิดชุดนี้ก็คงสิเป็นอาหารกบใหญ่แล้วล่ะ นี่ครับ มีตัวใหญ่ตัวน้อย ปะปนกันไป สีค่อนข้างจะเป็นสีดำเบิดนะครับ มีสีออกเหลืองๆ อยู่บ่จักกี่โต อาจจะเป็นเพราะเป็นบ่อท่อซีเมนต์ก็ได้ บ่มั่นใจนะครับ <laughs> ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ ภารกิจให้อาหารกบ ล้างบ่อกบเช้านี้ เดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็จะไปตัดหญ้าให้งัวซอยพ่อครับ เกี่ยวมาไว้แต่เมื่อวานแล้ว ครับ คลิปนี้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ